อันนี้นะครับคือบรรยากาศบ้านเชียงนะครับนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพากันไปชมตลาดคลองถมบ้านเชียงบันนะครับมื้อนี้วันพุธนะครับ ที่มีตลาดคลองถมอยู่ทั้งในวัดเนี่ยนะครับนี่ครับ วัดสระแก้วบ้านเชียงนะครับนี่ครับ เดี๋ยวพาขับไปย่างชมเมืองตลาดเพิ่นนะครับ ว่าเป็นยังไง คึกคักดีบ่นะครับ ผู้คนหลายบ่นะครับ นี่ครับเอาผู้ใดฮ้อนแห้งกับมาทั้งพี่มาซื้อน้ำน้ำร้อนนี่ไปกินนี่แก้วละห้าบาทห้าบาทเนาะพ่อค่ะนี่ครับนี่มาอากาศร้อนสิขายดียี่ดอก ฮัลโหลว่าเมื่อเราบ่ กลับแล้วบ่
จับแล้ว
กลับแล้วอ้าวกลับไปเถอะ อ้าว บักนาวบักพริก บักเขือเลียนบักเขือเทศบักแพะบักเขือมาทั้งพี่เนาะแม่ค่ะ บักพริกสดๆเอ่อพริกสีเขียวหรือสีแดงเอาได้เบิด หรือสิหลายสีก็ทั้งพุ่น <laughs> ขันบ่ขันยันบ่เผ็ดก็ซีมเบิ้งเนาะแม่ค่ะ นี่ครับนี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศตลาดนัดคลองถมบ้านเชียงนะครับ บ้านเชียงเป็นบ้านที่ใหญ่นะครับ เป็นบ้านตำบลนะครับ มีหลายหมู่บ้านนะครับ เนี่ยทางนี้ก็ของเล่นนะครับ นี่ ลูกค้าก็ยืนถาทราบลาบอยู่ทั้งพี่ก็ได้ หลายอันหลายอย่างนี่ครับ อ่า นี่คือบรรยากาศนะครับ นี่อย่างแน่ล่ะหลายอย่างเนาะของประดับเนาะสวยๆงามๆเอาหาเลยครับมักอันใด นี่ครับ อ่ามีแต่แนวงามๆนี่นี่ ครับ เครื่องประดับของผู้หญิงนะครับ ว่าจะเป็นตุ่มหูกิบหนีบผมนะครับ หลายอันหลายอย่างเนาะแม่ค่ะ อ่า
ยายยายหายแล้วเด็ก
นี่ครับ นะครับบรรยากาศนะครับ อ่ะ พาไปทางนี้สักก่อนนะครับ นี่ มาชมบรรยากาศตลาดนัดคลองถมบ้านเชียงนะครับ ไม้ละห้าบาทห้าบาทบอกแม่ค่ะ
ค่ะหมูปิ้งโบราณจ้า
โอ้ นี่ หมูปิ้งโบราณไม้ละห้าบาทห้าบาทครับข้าวเหนียวก็มีเนาะ
ข้าวเหนียวก็ห้าบาทค่ะร้านนี้ห้าบาททั้งร้านเลยจ้า
นั่น ถูกๆครับถูกๆครับอ่ะ ขอให้โชคๆมันๆครับแม่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสิบห้าบาทจ้า
ครับผม ใส่ กรอกใส่กรอกสิ้นแหงแดดเดียว
ไส้กรอกซีนแห้งมันเชียงจ้า
แดด อ่าแดดเดียวหรือหลายแดด
แดดเดียวค่ะ
แดดเดียวเนาะแต่มื้อนี้ขายบ่เบิดกับเป็นมื้ออื่นก็เป็นแดดที่สองเด้
เป็นสองสอง เป็นสองแดด
เป็นสองแดดได้ไหมขายบาทเนี่ย
อันนี้โลร้อยสาว
อ่ะเนื้อเสียดเนี่ยอย่างแล้วก็มีเด้อ
มีค่ะ เนื้อลาบเนื้อ
นี่ เนื้อลาบแล้วก็มีไผมักซอยจุซอยจะมาเลยแล้วจัดให้นี่ทั้งแม่ค้าผู้
เนื้อย่าง จัดให้เลยค่ะ
ผู้จบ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 งามพี่
ถามลูกก่อนมันสิเอาบ่
เอาถามไม่ยังย้ายขันยาก็ซื้อล้นแล้ว
บ่เขาสิเป็นผู้เฮ็ดเขาสิเอาบ่
บ่อ๋อ <laughs> ต้องถามผู้เอ็ดเนาะ
ผู้เห็ดก่อน
เอา ถามไปถามซะนะก็มาเอาเออ
มันกินท้ายอยู่นี่จะไป
อ่าทางนี้กับมาได้
ที่รถเห็นแต่อัน
ขนมเส้นก็มี แม่ค้าก็ทั้ง
จ้ามีหลายอย่างค่ะ
อ่าทั้งถือขันโฮมพร้อมแล้วแดดส่องตาแล้วทั้งสิขายแน่กินทั้งถือขันโฮมกลางแดดพร้อมบานเนี่ยเอา
หลายอย่างค่ะ
นี่ครับ
มีให้เลือก
มาได้นะครับบรรยากาศหมกไก่หมกปลาหมกหน่อไม้มีอยู่สามหมกสี่หมกบนน้ำเหล้าเนี่ยไข่ปลาก็ได้เนาะแม่ค้า
มีให้เลือก ยี่สิบบาทค่ะ จ้า ได้
เอ แม่ค้าแล้วก็
ได้เบิดมีข้าวปุ้นน้ำ
แดดส่องตาเราเอ้า
อ่าฮ้อนหลาย
ขังไว้ดีๆ
แดดฮ้อน
ทางนี้ใครแน่เพิ่นมีขนมใหญ่เนาะแม่ค้าเนาะ
ใหญ่
พุ่นตุกอันนี้เรา
น้ำมะพร้าวชามะนาว
ตุกใส่น้ำมะพร้าวน้ำมะนาวเรา
เลี้ยง
ตุกใหญ่เป็นตาแซ่บแต่พุ่นฮะ
โคกกับมีค่ะ
ครับครับเอาให้ขายดีๆเด้อแม่ค้าเด้อให้โชคให้หมานครับผม เอาชมบรรยากาศทั้งนี้ครับ ชมมึงบรรยากาศทั้งนี้ ร้อยสามสิบบาทนี่มันยังเนาะร้อยสามสิบบาทนี่เนาะแม่ค้า
เนื้อหมูค่ะเนื้อ
เนื้อหมูเนื้อหมูมาเด้อมาเด้อเนื้อหมูโอ้ลูกสาวบ่สองคนนี่
แม่นจ้า
ป้าดก็ได้ลูกสาวพ่อกันแบบฝาแฝดบ่
เป็นเอื้อยกับน้อง
บ่เป็นเออกับน้องบ่นี่น้องหยังนี่นี่
แยมจ้ะ
น้องแยม น้องหยังกันน่ะ
น้อง
น้องหยก น้องแยมน้องหยกบ่
อันนี้น้องแคทอันนี้น้องแคท
น้องแคทแม่เป็นน้องแคท <laughs> แม่ก็ลูกกับพ่อๆกัน <laughs> บ่ต่างกันครับพ่อปานเอ๋ยกับน้อง เออขายเนื้อหมูอยู่นี่ครับอยู่ตลาดบ้านเชียงนี่เด้อตลาดคลองถมบ้านเชียงนะครับมาได้มาใส่บริการกับเพิ่นได้นะครับนี่อยู่แจนี่นะครับนี่ครับหาขอให้โชคดีขายที่มันหมานได้ไหมค่ะเอ้ย
ค่ะ
ครับผม อ่ามาทางนี้ก็อาหารสำเร็จรูปเนาะแม่ค้าเนาะอ่ามักแบบใดอาหารกินกับข้าวเจ้านี่นี่เป็นตาแซ่บแต่ของเรานี่เราหัด เฮ้ยมีน้ำจิ้มใส่พร้อมเนาะแม่ค้าเนาะ
ขาหมูค่ะขาหมูห้าสิบบาทจ้า
เออขาหมูขาหมูห้าสิบบาทบ่
ค่ะ
โอ้เป็นตาแซ่บอยู่เป็นตาแซ่บอยู่เอ้า
บักไงถุงบักไง
นี่ครับ ถุงมึงใหญ่ถุงมึงใหญ่อ่าทั้งนี้ก็ใส่กอกใส่อัวสิ้นอ่าแดดเดียว อ่ามีนางพี่เนาะแม่ค้า โหนห้อยย้ำยางอยู่หุ่นมักแดดเดียวหรือสองแดดก็ได้ <laughs> โหนแล้วก็ลังตัดอยู่ <laughs> อ้าวขอให้ขายดีๆแม่ค้าเอ้ย
จ้า
ครับผม
ลดได้นะจ๊ะ
เห็ดเห็ดเยอะประเภทเห็ด บ่ว่าจะเป็นเห็ดเฟืองเห็ดขาว ผักหวานบ่แม่ค้านี่
จ้า
ผักหวานก็มีเนาะ
จ้า ไก่บ้านก็มีค่ะ
ไก่บ้านก็มีบ่มีแต่ไก่ป่าเด้อ กบแล้วคั่วไปให้ละโลเท่าใดละแม่ค้ากบนี่
กบโลละร้อยสี่สิบจ้ะ
อืมนี่ครับนี่หัวก็มีนะครับเพิ่นมีผักอีตูให้พร้อมเนาะ
จ้า
แต่ว่าเรายกธงขาวแล้วแต่เราบ่ยอมแพ้ดอกเราไหลแมงวันซื่อๆ <laughs> หน่อไม้แล้วก็มีเด้อขำแล้วก็มี มาหลายอะไรอย่าง แน่ มาทางนี้บาดนี่ อ่าขายหยังน้อแม่ค้าทางนี้น้อมีหยังแน่น้อขายน้อ
มาเด้อมาเที่ยวหมากจ้ามาเที่ยวหมากเที่ยวหมากจ้าขายหมากขายผู้ค่ะ
อ้าว เด็กน้อยเด็กน้อยนี่ก็มาขายของผู้เฒ่า
จ้าขายของผู้เฒ่าค่ะ
ของหวานผู้เฒ่าตัวนี้
ขายหมากขายผู้จ้า
โอ้ โอ้ขายหมากขายผู้พุ่นนะ
เออ อันนี้บักหมาก
อ่า อันนี้ก็แกนคูน
อันนี้จังคุณ
บ่มีแต่มนแคน
บ่มนแค้นอยู่อันบ้านไหนบุญยมือเนี่ย
<laughs> มนแคน มนแคนบ่ได้มามาแต่แกนคูนเนาะแม่ค้าอ้าว
จ้า มาจากจันคุณกับผู้
กับผู้นี่เอาให้โชคโชคมันหมานแม่ค้า
จ้า มาจากบ้านไหนเด้อเนี่ยผู้ขายเนี่ย
ครับผม อ๋อผมมาจากอำเภอวาริชภูมิพุ่นล่ะครับ
โอ้มาขายอย่างจ้าคือไม่
มาขายนี่ล่ะมาทายกันนี่อย่างเดียวเราบ่ได้มาขายหยังกับผมนะ
ไล่
หาทางนี้ก็เราจัดเป็นชุดให้แล้วเรียบร้อยเนาะ
อันนี้หน่อไม้บ้านเฮา
น้องไม่แกงน้อง
จ้า
ก็
ไม่ซุป
นี่แกงหน่อไม้เอาไปแกงได้เลยบ่แม่ค้า
จ้าแกงได้เลย
อ่ามีแต่ไปตำเจียวใส่กับ
อันนี้ซุป
ปลาแดกน้ำปลาเกลือใส่เท่านั้นเนาะ
จ้า
นี่น้ำนี่น้ำเอ่อยานางแล้วก็ใส่ให้เรียบร้อย
หอยก็มี
บักหอยก็มีสิซื้อ
หอยสลีหอยขมหอยจูบ
เออหนังก็มีเนาะสิซื้อไปใส่แกงไม่เล็ก บ่หรือเสียไปซอยลาบก็ได้ซอยลาบกินก็ได้เนาะครับ
แกงผักขี้เหล็ก จ้า จ้า
นี่ เดี๋ยวซื้อบักแตงไปกินกับพร้อมนี่ผักแล้วก็มี
แตงผักบักเขือ
อ้าวนี่หลายอะไรอย่าง ทั้งพี่ก็ สลัดเล่าเงินอยู่แบบไม่ค่ะ
ค่ะสลัดโล
นี่โอ้ย <laughs> โทรศัพท์เราหลุดซ้ำ <laughs> จกเงินหาเงินมาเห็นผู้สาวนี่ก็ได้ <laughs> อ่ะ นี่ครับบรรยากาศสลัดเล่ามีหลายอย่างสลัดผักก็มี นะครับถุงเท่าใดเลยไหมค่ะ
สามสิบค่ะ
สามสิบบาทสามสิบบาทครับนี่ครับเป็นตะเสียบของเราด้วยพุ่นทั้งพี่สลัดผักบ่
ค่ะสลัดอกไก่
นี่ครับ
สลัดผักผลไม้ค่ะ
สลัดอกไก่สลัดผักผลไม้นะครับอ้าวให้โชคๆกันมาไหมค่ะ
ค่ะ
ขนมนางแตนนางแตนมาทางนี้ถุงละยี่สิบห้าบาทเนาะพ่อค่ะ นี่เรากำลังทอดจวดๆอยู่หุ่นนี่ทอดแล้วเลี้ยงใส่ลายอยู่มาเอาได้อ้าว ผู้ใดมาขนมอันนี้ก็มานะครับ อยู่มุมนี้ นี่นะครับคือบรรยากาศตลาดนัดคลองถมบ้านเชียงนะครับ บรรยากาศคึกคักนะครับผู้คนก็มากันมากมายนะครับมากันหลายนะครับ อ่ะให้ชมไปอีกต่ออีกนะครับทางนี้ต้มเนื้อเนาะแม่ค้าเนาะ
ต้มเนื้อลาบเนื้อลาบเป็ดจ้า
ต้มเนื้อลาบเนื้อลาบเป็ดมีเบิดอ่านี่ครับ ต้มเนื้อหกสิบลาบหกสิบบ่ได้ถือเงินมาบ่บ่ยากนี่เรามีแนวใส่ให้แกนใจให้ย่างดีเนาะพ่อค้า
สองสามก้อนแม่ชี้เฮ็ด
<laughs> มาได้นี่ เอาให้โชคให้หมานขายดีๆแม่ค้าเอ้ย
ถูกบ่ เอาสาวบาทหนึงหวะ
อ้าว คุกบ่เนี่ยหมายความมาได้เลยเนาะ
จ้าย่องย่องย่องภาษาบ้านเฮาว่าย่องเอาย่องจักสาวบาทนี่หวะแม่
บ่ อ่าคือว่าคุกบ่บ่อยากบ่อยากได้ยินมาได้ครับ
เอาได้ได้เพิ่นบอกอยากคูกเพิ่นอยากย่องเอา
<laughs> เพิ่นยังยองบ่ยาย
จะย่องจะย่องเอา
อ่าเอานี่
ไงก็ย่องบ้านละ
ยองใส่กันเนาะ
จะย่องใส่กัน
เออเอา
แหนมคุกเด้อจ้าแซ่บๆบ้านเสียงนะจ้า
แหนมคุกแหนมคุกอ่า ว่าเราคุกเราบอกแต่คุกคำเดียวมันเราเป็นตาย่านได้คุกคุก <laughs> เออต้องเอิ้นแหนมคุกนะครับ <laughs> อ้าวนี่ครับเป็นตาเสียบของเราอยู่เอาให้ขายดีๆไหมค่ะ
เลยบ่ยอง คุกขอบคุณมากค่ะ จ้าจ้า
ครับผม เอาแม่งจิ้งดีดบานนี่มาทั้งพี่ เอาเป็นตัวเป็นเป็นบ่หรือจะเอาเป็นตัวสุกก็ได้ทั้งพี่ เนี่ยจะเอาแบบสุกเลยก็ได้นี่ทั้งนี้นี่มันกำลังเลือกเอาอยู่เพียทั้ง <laughs> นั่งลูกค้ากำลังเลือกเอาอยู่พี่น้องครับ
ฮะ บ่ต้องแยกหรอก
จานเราได้เลยไหมค่ะ
ตาครับสามจานห้าสิบ
นั่นสามจานห้าสิบโอ้พอซื้อเนาะ
บ่มีแมงอันนั้นบ่แมงกะซอน
อ่ะให้โชคให้โชคมันมันนี่คือบรรยากาศนะครับผู้คนมาจับจ่ายตลาดนะครับซื้อของอยู่ของกินนะครับ ตลาดคลองถมบ้านเชียงนะครับ นี่ครับมาทางนี้ก็ เป็นข้าวต้มนะครับข้าวต้มมัด
ต้มจะข้าวต้ม
ข้าวต้มข้าวต้ม
บ้านพื้นบ้าน
ข้าวต้มขนมมก
ต้มขนม
<laughs> ข้าวต้มขนมมกมีมาทั้งพี่เนาะครับนี่ครับ มีฮอดสมปลา สมปลาหรือสิมักปลาสมก็ได้ <laughs> บ่มักสมปลาก็เอาปลาสมเนาะแม่เนาะ <laughs> อ่ะมาได้ทั้งพี่ อ่ะให้โชคมันมันขายดีๆเออทั้งพี่กับผลไม้เด้อ มีเบิดบักแอปเปิลบักซีดา อ่า หมากละกำเมียนอยู่บ่แม่ค้า เสียงสละเนาะโอ้ยชื่อผิดเบิ่งผิดว่า <laughs> บักละกำมาสั่น อ่ะหลายอย่างครับผลไม้ล่ามาทั้งพี่ทั้งแม่ค้าทั้งนี้นะครับ นี่บักม่วงก็ได้ม่วงสุกก็ได้บัก สมบัก สมเขียวหวานมีนะครับทั้งนี้มาได้นะครับ
มาเจอกันอีกเลยมากส่งเที่ยวหวานโลกไหนหวาน
อ่านี่คือบรรยากาศนะครับ ตลาดคลองถม บ้านเชียงนะครับ บรรยากาศก็ คึกคักดีนะครับนี่ครับ นี่ครับ มามุมนี้ก็เนื้อนะครับ เนื้อหมูเด้อทั้งนี้เนื้อหมูเด้อมาหาแม่ค้าทั้งนี้
บ่ตายคนงาม
อ่าผู้โอ้ยผู้ซื้อกับผู้จบผู้งามเด้อครับ
อุ้ย
โอ้
พี่อยากแลกหมู
<laughs> นี่ครับ สาวบ้านเชียงนะครับ <laughs> นี่สาวบ้านเชียงคนผู้งามดีเด้อครับอ่าบ้านเชียง
โอ้มาจาก ช่องไหนเนี่ย
คนล่าฝัน ชาแนล นะครับ เอาไปเบิ่งได้สิเห็นเจ้า <laughs> นี่นี่
ซื้ออย่างก็ขวัญ
เออ อยู่นี่บ่ครับอยู่บ้านเชียงนี่บ่ครับ
ค่ะบัน
โอ้บ้านเชียง
ช่องไหนก็ช่องชื่ออะไรนะ
สาวงามจ้ะ คนล่าฝัน ชาแนล ครับ อ่าเดี๋ยวจะค่อยเข้าไปเบิ่งเด้อ อีกจักสามสี่มือ <laughs> เดี๋ยวตัดต่อกัน นะครับหมูรับรองว่ารสชาติดีนะครับ การันตีได้เบิ่งหุ่นแม่ค้าครับ <laughs> สัญญาณบ่คักก็ได้อ่ะให้สุกๆมันหมานได้ไหมค่ะเอ้ยนี่ครับนี่ มีหลายราคานะครับ ของหวานของหวานมาอีกแล้วทั้งนี้ของหวานมาทางนี้อ่ามักกระเฮ็ดของหวานต้องมาทางนี้อ่ามีหลายอย่างอ่าสลัดซอง เนี่ย บัวลอยบ่เอิ้น
บัวลอยคองแคงนมสด
เออของแพงนมสดพี่นะครับ
เต้าหวยเต้าถึง
นี่นี่แหละอะไรอย่างของเรา อ้าวให้ขายดีๆไหมค่ะเอ้ยครับผม โคกิยากิมาทั้งพี่ หาลูกยี่สิบเนาะแม่ค่ะ <laughs> พูดพ่อค้าแล้วก็จ้องอันไหนอยู่นะ <laughs> อ่ะ
ลมแห้งครับ
อ่า
กันลมแห้ง
เป็นไฟแล้วก็มีหุ่น <laughs> ไก่เขย่าหุ่นเอาผู้ใดมักแบบเขย่าก็มาได้ครับเออเราสิเขย่าให้ <laughs> นี่ มักแบบใดได้เราจัดให้เนาะเอาให้โชคให้มันแม่ค่ะ ครับผม มาเบิ่งทางนี้มุมนึง มุมนึงนี่ ป่าป่านี่ เต้นดงเด้งดงเด้งอยู่ป่าแล้วทั้งพี่ จะเอาโลละเจ็ดสิบหรือโลละแปดสิบห้าก็ได้
อาจารย์โลยาย
อ่า จะเอาแบบเป็นตอนหรือจะเป็นโตก็ได้เนาะแม่ค้าทั้งพี่ นี่เนาะยายเราเตรียมใส่ถุงเตรียมถุงไว้ถ้าใส่ให้อยู่เพิ่น
จ้า จ้าจ้า
<laughs> ผู้คนซื้อก็ขี้เบาขี้เบาอยู่พี่เอ้า นี่ครับ อยากได้ผักหรือบังหอยก็ได้เนาะยายเนาะ
คากับมีตะไคร้เบิด
อืม
ตะไคร้เบิดแล้ว
ทั้งพุ่นแผนกคั่วทั้งพุ่น
อ่า
แผนกปาดแผนก <laughs> แผนกแล่แผนกปาดทั้งพุ่น อ่ะ ให้ขายดีๆให้โชคให้มัน
จ้า
นี่ครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศผู้คนมาตลาดคลองถมบ้านเชียงนะครับ ตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหานนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ บรรยากาศคึกคักนะครับผู้คนมากันหลายนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่ คนมาซื้อของจับจ่ายซื้อของกันหลายนะครับนี่ครับ
จ้า
นี่ครับประเภทขนมกลับมาทางนี้นะครับ หมูหยองฮะฮอทดอกสังขยาเนาะทั้งนี้เนาะ สามกล่องห้าสิบบาทมันบ่แม่ค้านี่ครับมาได้นะครับนี่เป็นตาแซ่บแต่ขนมเล่าเนี่ยยังไงนะ อืมนี่ครับ หามาได้นะครับได้อยู่ตลาดนัดคลองถมบ้านเชียงนะครับ ตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหานนะครับ นี่ครับ นะ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับประเภทผักมีซีใบมาทั้งพี่ หลายอันหลายอย่างนะครับ ครับ นี่ครับให้ชมบรรยากาศผู้คนมาตลาดนะครับ ที่ ทอดมันปลากราย <laughs> เนาะหอยลายผัดพริกแพงผัดพริกแพงผัดพริกเผาโอ้ยจะแม่น เฝ้าอ่านเฝ้าบอกไปก่อนวันเบิ่งตัวหนังสือครั้งนั้นเลยค่ะนี่ครับมาได้นะครับนี่ เรากำลังถอดอยู่นี่เป็นจะแสบเลยนี่ อ่ะให้ขายดีๆเด้อแม่ค้าเอ้ยให้โชคให้มานครับผม อ่าครับเป็นหยังไงเนี่ยแทงละยี่สิบห้าบาทพ่อค้ามันหยังล่ะ
หมูย่อครับหมูย่อ
หมูย่อเนาะว่ามันข้าวต้มบ่แม่นตอนนี้
เว้ยก็ต้มมัดได้หมูย่อเนี่ยนั่นน่ะ
<laughs> อย่าเข้าใจว่าข้าวต้มมัดได้บ่แม่นนะครับเว้ยหมูย่อครับ ซื้อสี่แถมหนึ่งหุ่นละบาทนี่มาแล้วแม่ร้อยหนึ่งร้อยห้าอันหุ่นเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับมาได้ครับนี่น้ำพ่อค้านี่ผู้ลูกรอๆนี่อยู่ตลาดบ้านเชียงเด้อ อ่าอำเภอหนองหานเฮา จากเพชรบูรณ์ เจออีกแล้ว มะขามหวานเพชรบูรณ์แล้วคุณ นี่มาอีกแล้ว
อ่าเจ้านี่ก็พ่อดูแท้
เออพ่อดูตัว
อยู่ทางโคนบอก
อ๋อจะไปขายใส่กับพ่ออยู่หันแล้วเออจะจะ จำทะเบียนรถจะได้เนี่ย
จำบักขามก็ได้ดอก
จำมาขามก็ได้ดอกอันนี้ไปซื้อไปผัวเจ้าแต่ก็เที่ยวก้อนนี่ก็ยังมองเขามันเดเบิร์ดอยู่ยังห้อยอยู่
เอ๊ะที่เบิดแล้วเด้เนี่ย
เออเดี๋ยวก็เทนาจะซื้อซื้อไหม
แต่หน้ากับปีหน้าพุ่นแล้ว
ฮะ
มันเบิดแล้ว
มันสิเบิดไว้ปานนั้นบ่ได้นี่
ขายเบิดนี่ก็เมียบ้านแล้วประมาณแล้วปีหน้าพุ่นละ
เจ้ บ้านบ่โอ้บามีคือเก่าละเว้ย เอาเหนียวมังม่วงแซ่บๆหวานๆทั้งนี้บานนี่มาได้ทั้งที่ เงินอยู่บ่แม่ค้าข้าวเหนียวมะม่วงเนาะ นี่ครับกล่องเท่าไหร่ละแม่ค้า
สามห้าจ้าสาม
สามสิบห้านี่ครับสามสิบห้าครับบ่แพงครับสามกล่องร้อย <laughs> นะจังแม่นบ่แม่นหรอผมบอกไปก่อนหนด
แม่นค่ะแม่
<laughs> นี่ครับนี่ไอ้ลูกชิ้นฮอทดอกเล่ายังก็มีครับ
มาล่าค่ะนั่นมาล่า
มาล่าแล้วก็มี ไอ้ ปลาหมึกจามแล้วก็มีเอ้ามักแบบใดเนาะครับ มีน้ำจิ้มแบบรสชาติดีความนี่นะครับ อยู่ตลาดบ้านเชียงเด้อนะครับตลาดบ้านเชียงนะครับนี่ครับบรรยากาศผู้คนมาตลาดก็คึกคักนะครับนี่ครับ
ทำกันแล้ว
ผู้คนมา จับจ่ายซื้อของกัน แน่นหนานะครับคึกคักนะครับ มาทางนี้กับมะพร้าวปั่นนมสดนะครับนี่นะครับน้ำลำไยก็ได้เนาะแม่ค้าพ่อค้าเนาะ นี่มักแบบใดจะน้ำมะพร้าวหรือจะน้ำ ลำไย <laughs> น้ำโคกก็ได้มันมีแต่น้ำสาดเท่านั้นแหละอยู่นี่ เอาให้ช่วงให้มันมาค่ะ
ไม่ไงอันนั้นเราขายขนมครกเราก็เศร้าขายแล้วห่อนแล้วว่ะ
<laughs> เราผิงไฟดูบ่
เนอะ
เราอยู่กับไฟแล้วเราฮ้อนบ่ เลยเศร้าขายติ นี่ขนมครกอันนี้มันคือบ่ฮ้อนแต่บ่ฮ้อนดอกอันนี้มันใส่เตาแก๊สเนาะ อันนี้ อิหยังก่อนนี่พ่อค่ะ
กุ้ยช่ายทอดครับ
กุ้ยช่ายทอดนี่ติดกองกองละกองละ
ตัวละยี่สิบห้า
กองละยี่สิบห้ายี่สิบห้านี่นี่จะแซ่บนี่กุ้ยช่ายทอดแล้ว อาอยู่แจนี่นะครับอยู่ใกล้ๆทางออกวัดนี่ครับ นี่ครับ มาเบิ่งทางนี้เป็นหยังคนขึ้นหลายกระดอกกระเดียแต่เบิ่งกันนะ คือซุ่มแซวแมวโพ่งกันแต่ทางนี้ คนขึ้นหลายโอ้ทุเรียนเนาะ มีแต่ผู้มากนะทุเรียนเนี่ยเนาะขายดีเนาะเอ้า
โลละสองร้อยห้าสิบ
โลละสองร้อยห้าสิบ
แพงแพงแพงมาใหม่
โอ้แพง แต่เก่าได้ยินว่าร้อยกว่าบาทก็ว่าแพงนะ อ๋อ ครับบอกครับลง YouTube ครับ เอ่อช่องคนล่าฝัน ชาแนล เด้ออยากเห็นเจ้าของก็จังเข้าไปเบิ่งเด้อ อีกสี่หามือคนละ ครับ นี่ครับ มีผลไม้มีมักส้ม มาเลยครับกลับมาเลยครับ เออมักอันใดเลือกเอาเลยครับ นี่ครับ บักแอปเปิลมาหมากซาลี่เนาะอันนี้ซาลี่ ทุเรียน โอ้ยหอมๆเลย โลเท่าไหร่ก็มันว่าสองร้อย
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบอกว่าค่ะ
ไม่ใช่สองร้อยเฉย
มันบ่ค่อยมีได้เดี๋ยวนี้ทุเรียนเนาะ มันอยากหายากแหละเอ้า แต่เสียจะกินหอมขนาดเลย นี่ครับตั้งแต่ราคาก็ สูงแน่อยู่แต่ว่ามันอึดธรรมดาละ เอา
สี่สิบบาทค่ะ
หมากอย่างเนาะนี่เนาะบางหวดบ่เนาะนี่ <laughs> หมากองุ่น องุ่นครับนี่ครับโลละเจ็ดสิบบาทมาได้ทั้งนี้ครับ นะครับ
เอาลูกเด้อ
อ่ะไอ้มักทุเรียนกับมาได้นะครับแจนี่นะครับ นะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศตลาดนัดคลองถมบ้านเชียงนะครับ ไก่ไม่มีกระดูกก็สั่น คือวางสั่นเนาะแม่ค่ะ ไก่
ค่ะ
ไก่อย่างคือบ่มีกระดูกเนาะ โอ้เราเอ็ดให้ได้นะครับเด้อ นี่ไก่บ่มีกระดูกอีดีเด้เราเขียนไว้นี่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  มาลองซื้อไปชิมเบิ่งครับใครอยากรู้จัก
เนื้อล้วนค่ะไม่มีไม่มีกระดูก
อ่าเนี่ยเรากระดูกเรา ลอกให้แล้วกระดูกนั้นเราจัดการให้แล้วเนาะแม่ค่ะนี่ครับมาได้ใส่ทั้งแม่ค้าผู้สาวทั้งสองคนทั้งพี่ อ่านี่ยังไงเขาเอิ้นเป็นไฟบ่
ค่ะเป็นไฟรายค่ะโลไก่
นี่ทั้งนี้สามสิบบาทยี่สิบห้าบาทมีนะครับนี่ครับ นี่มาเต้นแดงๆนี่มาได้เลยอยู่เจเอ่ออยู่มุมสี่แยกนี่ <laughs> อ่า มาขายประจำมาแม่ค้า มาแต่ใส่เนาะแม่ค้าเนาะ หนองกรุงหนองกรุง หนองกรุงหนองหานเนาะ
น้องบงเหนือค่ะ
โอ้หนองกรุงบงเหนือ โอ้ ก็ไปทั้งบงเหนือหมดเลยเนาะ อืมมาก กะไกลเติบ ไกลเติบกับบ่ไกลครับผมเราผมมาตั้งแต่ ว่าดีปุ่นละ อ่าให้ช่วงให้มันครับแม่ค่ะ
จ้าขอบคุณจ้า
น้ำได้ประเภทน้ำนี่มาได้ทั้งนี้
เมื่อยกินน้ำแล้วครับเด้อ
อ่าห่อนแห้งหิวน้ำมาได้นมสดนมเย็นเผือก ซาเขียวซาแดงซาเหลืองมีเบิดโกโก้ซาเย็น อ่ามาได้นี่ทั้งมุมนี่ทั้งแม่ค้าทั้งพี่อ่า เอา โชคให้หมานได้อ <laughs> ทั้งนี้ขายหยังล่ะทั้งพี่
ขายข้าวโพดครับ
ข้าวโพดต้ม
ขาย
ข้าวโพด
อาหารบ้าน
ทุกอย่างเลย
อันนี้ไข่หับหำ
ๆใช่ครับ
อย่าบอกผิดเด้อย่าว่าไข่หำเด้ <laughs> น้องบอกค่ะ
ครับ
เห็ดขาวแล้วก็มี อืมเห็ดละโงกแล้วก็มีโอเวอร์แมนเห็ดเฟือง <laughs> มาได้ครับไก่สดแล้วคั่วให้แล้ว
บ้าน
บ่ต้องไปขาไปลกขนเนี่ยมันเมื่อยเออจะไปคั่วมันเมื่อยเนาะซื้อไปเฮ็ดกินโลดนี่ มาได้ครับทั้งนี้ นมแพนเค้กการ์ตูนเล่านี่
ขายลูกละแปดสองลูกสิบห้าสาม
ทั้งนี้นะ นี่ครับ นั่งพอขาทั้งนี้เลย มาดูขาเราหลายหลายผมเต็มเลยครับนี่ นี่คือบรรยากาศนะครับตลาดคลองถมบ้านเชียงนะครับ ตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับ
นะ
นี่ครับ
เพจซื้อว่าเพจหยังเนาะจ้ะอาจจะอยากเข้าไปเบิ่ง
ข้าวขาหมู เอาของผม YouTube นะครับเด้อคนล่าฝัน ชาแนล เด้อ
คนล่าฝัน
คนล่าฝัน ชาแนล ช่อง YouTube ครับ นี่ครับ นี่บรรยากาศนะครับลูกค้าเรายืนเต็มร้านเลยครับนี่ครับ ปลานี่ปลา ปลา ปลาสลิดบ่พ่อค้า
ครับปลาสลิดนี้ครับ
ปลาสลิดนี่ครับมาทางนี้ปลาสลิด มีบางบ่อเด้บางบ่อกับบ่มีเด้ปลาสลิด <laughs> นี่ อันนี้กับปลาคือกัน
ปลาข้างเหลืองกับหม้อแกงค่ะ
อันนี้กับปลาคือกันปลายังไงแม่ค้านี่
ปลาข้างเหลืองค่ะไว้กินซาชิมิค่ะ
ปลาข้างปลาข้างเหลือง
ใช่ค่ะปลาทะเลค่ะ
อ๋อมาแต่ทะเลเห็นบ่ปลานี่โอ
เพชรบุรีค่ะของฝากจากเพชรบุรี
้ อ๋อของฝากจากเพชรบุรีคนขายก็มาแต่เพชรบุรี ไอ้ขนมหม้อแกงเนี่ยแน่นอนละสัญลักษณ์เพชรบุรีเนาะ
<laughs> ค่ะออแทนพิสาค่ะ
นี่ขนมหม้อแกงนี่อร่อยอร่อยนะเคยกินละ เป็นไอ้ขายถาดว่าไงถาดเท่าไหร่เนี่ย
ถาดละหกสิบค่ะสองถาดร้อยสิบบาทืค่ะ
อ มนี่ครับนี่ครับมาได้นะครับเด้อนี่แกนี่นะครับเป็นมาแต่เพชรบุรีผมได้มาไกลแท้นี่ครับ
ค่ะ
ครับบ่แซ่บรับรองเอ่อบนบ่มาไกลปานนี้ถ้าบ่แซ่บนี่ต้องแซ่บแน่นอนละ เอานี่ครับให้ชมบรรยากาศ ทางนี้ก็ขนมไข่
ขนม
ค่ะ
ขนมไข่เต่าครับ
ไข่เต่า
ก็มีนะคะ
ขนมไข่เต่ามันเนาะขนมมัน มันปิ้งนี่ครับ
ซื้อได้รวมได้ครับ
คือร่วมได้นะครับนี่ครับมาทางนี้
บาทสองบาท
แซ่บเคยกินอยู่ขนมปิ้งมันนี่ขนมมันนี่ อ่ะ
อันนั้นเป็นดักแด้ข้าวโพดครับ
ครับ สามฝักเศร้าบาท <laughs> สามฝักเศร้าบาทมาทางนี้ เราขาย เอ่อเล็บมือนางพร้อมน้องแม่ค้า
ก็หลายอย่าง
<laughs> เอาหลายอย่างทั้งรักแร้พร้อมเอา เออก็คือผู้นี้ผู้นี้เราแต่ปลาทูอย่างเดียว แต่เราวีธงขาวยกธงขาวบาบแล้วล่ะแต่ว่าเรากับบ่ทันถอยดอก <laughs> เราไหลแมงวันนี่คือ สัญลักษณ์เราหน้างอข้อหักรับรองเออมาแต่ แม่กองแน่นอน
ยี่สิบห้าบาทเลยค่ะ มันร้อยเลยค่ะ
นี่ครับ ตัวใหญ่ๆยี่สิบห้าบาทนึงได้ครับนี่ครับเข่งละยี่สิบห้า
อันนี้สามห้าสามมันร้อยได้นะคะ
นี่ก็ทางนี้ใส่กรอกนะครับใส่กรอกใส่กรอก
ไส้กรอกจ้าไส้กรอกบ้านเชียงจ้า
มัม ใส่กรอกบ้านเชียงมัมบ้านเชียง มัมแน่นอนนี่เนาะ
อร่อยอร่อยจ้าจ้ามัมจ้ามัมแซ่บๆบอมัมขี้มัมงัว
นี่บ่แม่นบ่แม่นมัมจงมกได้ครับ มัมกินกับ มัมงัวครับบ่แม่นมัมจงมก
ไส้กรอกบอจ้า
อ่านี่ครับมาได้เด้อผู้ใดมักประเภทใส่กรอกประเภทมัมไข่แล้วก็มี
ไข่เป็ดรสเป็ดพุ่มจ้าเป็ดพุ่ม
อ่า มานี่ครับเจอแม่ค้าทางนี้อีกแล้วครับ มาจากชัยวานถ้าจำบ่ผิดนี่ครับนี่พ่ออยู่บ้าน น้องหลวงแม่นแล้วครับ ผู้สาวเนาะผู้สาวเนาะแม่นบอกแต่อีกคนหนึ่งเด้
ไปทางไหน
โอ้ย ผมอยู่ชัยวานเนาะบ้านเจ้าเนาะ อยู่ ทางชัยวานไปขายใส่เนี่ย บ่ว่า มาบ้านเชียงแล้วก็ไปน้องหลวง แล้วก็ไปใส่อีกบัดนี้ ใส่บ้านทุ่งฝนบ่บ่หาอย่างนํไปทายเจ้าอีกนะ <laughs> อ๋อขับรถมาเองบ่ โอ้เก่งเก่งเก่ง อ่ะให้โชคโชคมันมันได้ไหมค่ะเด้อ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ มีปลาแห้ง ปลารสแห้งมาไหมค่ะ ถุงละร้อยละร้อยนี่ ปลานางทั้งพี่
ปลาจะแม่ปลาเด้อจ้า
ปลาในบ่นี่
ปลาตองบ่มีแม่
ปลาตองบ่มีปลาสัตว์ <laughs> อ้าว พี่ปลาจีนพี่พี่จังตัวใหญ่เนี่ยเนาะแม่
เออ
ปลาจีนพี่ไป
เออ
ลาบพี่คักพี่
โลกระแสบาท
ตัวละสี่สิบบาทบ่แพงดอก สักกา ขนมขนมมาทางนี้ได้ขนมได้ทั้งบุรีนี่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 ไอ้ไอ้ไอ้ถ้วยเท่าไหร่ล่ะนี่
สามห้าจ้า
นี่ครับขนมเรา หน้าตาสีสันสวยงามเลยครับนี่ครับ สามสิบห้าบาทสามสิบห้าบาทอันนี้ยี่สิบบาทนะครับนี่ครับ มันจะแซ่บของเราเยอะให้โชคให้มันไหมค่าครับ ชาเขียวชามะนาวชานมไต้หวันโกโก้ชาไทยมีเบิดน้ำเหล้านี่เสียวชาหยัง บ่มีแต่ชาสูบเท่านั้นแหละ <laughs> เนาะพ่อค่ะ
ไอ้
<laughs> เอาให้โชคให้มัน
ทีมงานตากล้องด้วย
อ่า
ตากล้องลงตลาดนัด
ทางนี้กะเพราหมูกรอบ กะเพราหมูกรอบเพราหมูกรอบมาทางนี้ นี่ครับ หนังเข้มหนังเข้ม อ่า เห็ดกระด้างมาทางนี้นะครับอยู่มุมโค้งนี่ จุจีจุจี ผมเป็นแมงจีนูนเด้อจุจีอันนี้
ผู้ไทยก็ซื้อไปยำน้ำเนี้ย
<laughs> มีหน้าที่ทายอย่างเดียวตัวอันนี้ซื้อมันได้ จุจีจุจีถาดร้อยได้แล้วว่าค่านี่
ห้าสิบบาทครับ
สุกแล้วบ่เดียวนี่ โอ้ โอ้จุจีเราตัวใหญ่เลยครับนี่ครับนี่นี่นี่ ซีมเบิ่งซีมบักพริกบ่ ไอ้ซีมบักพริก <laughs> สิซีมบักพริกก็ได้เลยสิซีมจุจีติอ่าเอาเอา เป็นตาแซ่บอยู่ดอก มา เราขายหลายอย่างเลยครับ ทิปเข่าแล้วก็มีเด้อหวายแล้วก็มีพี่ ฮะ ประเภทเสื้อผ้ามือสองมาทางนี้นะครับนี่ครับมุมนี้ทางโฮมมะขามพี่นะครับพี่ มาได้นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับตลาดนัดคลองถม บ้านเชียงนะครับอำเภอหนองหานนะครับผู้คนก็มากันหลายนะครับนะครับ เนตตี้ไก่ช็อตเกาหลี เนตตี้ไก่ช็อตเกาหลีมาทางนี้พี่พี่เป็นตาแซ่บแต่พี่นี่นี่เอาไปบ่ย้ายเอาแล้วบ่
เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาแล้วบ่เออเอาแล้วเอานี่นะครับเป็นตาแซ่บเดี๋ยวเราลาด ช็อตเราลาดไว้ตรงนี้ แซ่บเป็นตาแซ่บเอาไปละเข้าไปเออไปย้ายพาหลานเข้าไปซื้อ <laughs> เด็กหน่อยก็สิมักเนาะอันนี้นี่เนาะ เอา ขนมขนมขนมทุกอย่างยี่สิบบาท อ่าน้องยังนี่
เตชินครับ
ฮะ
เตชิน
เอเทน
ชิน
เตชินน้องเตชินนี่เพิ่นมาขายขนมนี่เด้อนี่นี่นี่ นี่นี่ ไอ้ทุกอย่างยี่สิบบาทนี่น้องเตชินนี่มามาอุดหนุนน้องเตชินได้อยู่ต้นขามนี่ครับ ประเภทเกือบ ทางพี่ อ่ะโซนเสื้อผ้าโซนรองเท้าทางนี้นะครับ